นี่กระดาษจะตู้ฮอด อย่า
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนะครับเพื่อนอาหารแซ่บแซ่บเผื่อครับ
ไล่โอ้ภาษา
เพื่อน เห็นมีเลี้ยงบ่เพื่อนมีเลี้ยง อันนาก็วัดพุ่นน่ะ
ฟังเหรอ
เพื่อนฟังนะกินข้าวแซ่บแซ่บเด้อ น้องใหม่เลยครับ แซ่บเพื่อน อันนี้ ลาบหมูเนี่ย
หัวไอ้หัวแง่แง่ อ้าวเขามาให้บ่
อันนี้ลาบหมู
ลาบหมูลาบหมู
ลาบหมูกับตำทั่วปลาเผาครับ มาเด้อพี่น้อง
ข้าวบ่น้องแอ
มาเด้อครับเด้อครับมาเด้อหลายๆครับ ปลาหมึกย่างนี่ก้อยหอยทะเลพร้อม เป็นเด้อปีเลี้ยงเป็นอาหารหนาเขาวัดอยู่เป็น
ย่างปลาโลมาก็มี
ปลาโลมาก็มี
นั่นรับเนี่ยแกมันนั่นรับเนี่ยแม่
ยกโป้ ยกโป้ยกโป้ยกโป้เบิ้ง
บัว
ยกโป้ไม่เลี้ยงยกโป้ไม่เลี้ยงยกโป้เด้บัดเนี่ยแล้วกินของแซ่บเนาะ
ฟังบ่
สั่งมึงมาดิ
บ่ฟังพวกกูบ่งึดโคตรปองเหรอ
แล้วกินเหล้าเพิ่นสองขวดแล้วครับไม่เลี้ยงอ่ะเราก็บ่มีดอกเอาบ่ไปที่ดอก
กูเป็นลังกูบ่เมาเนี่ยกูบ่ซื้อได้แบบอย่างนั้นกูอยากอย่างนั้นกูอ่ะ
กินข้าวแซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยจกเงินในเบิ่งแล้ว
ฟังบ่
มาเด้อมาเด้อขอทำกันนะครับเด้อ